สวัสดีตอนเช้าที่ชะอำหัวหินค่ะ ก็เมื่อคืนนอนหลับดีมากเลยด้วยอากาศที่กำลังอยู่ในช่วงที่เปิดแอร์ 25 หรือถ้าไม่กลัวยุงเนี่ยก็เปิดหน้าต่างนอนได้เลยนะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนตื่นเช้าขึ้นมาเซอร์ไพรส์กับตัวเองเหมือนกันเนาะด้วยความที่เราทานอาหารดึกเกินไปนะคะ แล้วเราก็ง่วงนอนเนาะ ก็เลยไม่ได้สนใจความรู้สึกตอนนอนอะ่ะ ก่อนนอนก็รู้สึกแล้วแหละว่า เอ้ยมันอึดอัดอึดอัดท้อง เสร็จแล้วพอตื่นมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นอะ่ะ มันจุกเสียดขึ้นมาเลย เกิดมาเพิ่งเคยเป็นครั้งแรกเหมือนกันเนาะในการเสียดท้อง เนื่องจากว่าเราทานอาหารผิดเวลานะคะ แล้วก็ทานพวกแป้งก่อนนอนอีกเนาะเราไปทานเฟรนช์ฟรายค่ะ ซึ่งตัวเฟรนช์ฟรายเนี้ยก็ทอดมา และหลังจากนั้นนะคะก็มีความรู้สึกว่ามันตีขึ้นมาที่ตรงช่วงของชายโครงค่ะ พอตีขึ้นมาที่ชายโครงเสร็จปุ๊บเนาะก็เลยรีบไปคว้าตัว Digest หรือว่า เซนเจส นะคะ มาทาที่ช่วงของบริเวณลิ้นปี่ชายโครงค่ะ แค่หยดเดียวนะคะ แต่ว่าด้วยความที่หนึ่งหยดของเขาอะวันนี้ไม่ได้เอา FCO มา ก็เลยเอาตัวน้ำเปล่าค่ะ ลูบที่มือก่อน แล้วก็เซนเจสหรือว่า Digest เนี่ยหนึ่งหยดค่ะ ผสมลงไปในฝ่ามือ แล้วก็ทาใต้ชายโครงนะคะ แล้วก็ทาที่ท้องน้อย แค่หยดเดียวค่ะ ประมาณแค่ 20 นาทีเองนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาพูดลันลาริมทะเลริมสระน้ำได้อีกรอบหนึ่งแล้ว นี่เลยค่ะขวดนี้เลยนะคะ เซนเจส Digest นะคะ จากแบรนด์ Doterra นะคะ Doterra อันนี้นี่นะคะ ก็อยากจะบอกว่าคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนนะคะ หรือว่าท้องระบบย่อยต่างๆ แค่หยดเดียวเท่านั้นค่ะ ได้ผลรับรองการันตีหายสดจากที่เกิดเหตุค่ะ